กะสวัสดีพี่ๆ น้าๆ เนาะครับเนาะ มื้อนี้บ่วงศรีสะเกษนะครับ สิมารีวิวบ่วงต่อไก่ป่าให้นะครับ นะครับ กะมารีวิวเพิ่มเติมอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ สำหรับพี่ๆ น้าๆ มือใหม่นะครับ ที่กำลังมองหาครืนไก่ป่าอยู่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับ ไปเบิ่งวัสดุอุปกรณ์ที่ผมเอามาเฮ็ดก่อนเนาะครับเนาะ หลักนะครับ เป็นหลักสแตนเลสนะครับ ยาว 7 นิ้วนะครับ เอ็นนะครับ เป็นเอ็นเบอร์ 90 นะครับ เอ็นมาเลเบอร์ 90 นะครับเนาะ ห่วงทองเหลืองนะครับ ต่อปลายเอ็นด้วยสาย PE นะครับ ต่อปลายเอ็นด้วยสาย PE ห่วงทองเหลืองเบอร์ 16 เนาะครับเนาะ หลักผมก็พันด้วยเชือกไนลอนนะครับ และก็เคลือบน้ำยาหลักให้นะครับ เคลือบน้ำยาทับเชือกไนลอนให้ มันสิได้ทนไปอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ กาวนะครับ ผมก็สิหยอดข้างบนและข้างล่างนะครับ เพื่อการคายนะครับของเชือกได้ดีขึ้นนะครับ หลักเจียแหลมให้นะครับ ลังเก็บกะงามคือเก่าครับ ตามสไตล์ค่ายครืนศรีสะเกษเลยเนาะครับเนาะ นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ที่บ่ฮู้ว่าสิซื้อครืนนะครับ แบบใดเนาะครับเนาะ ผมก็มี 31 หลักนะครับเนาะ ราคา 600 รวมส่งนะครับ หรือพี่ๆ น้าๆ สั่ง 35 39 40 45 ก็ได้นะครับ ก็ถามเข้ามาได้ในไลน์เลยนะครับ หรือเป็นเฟซ ผมลงลิงก์เฟซไปให้นะครับเนาะ เป็นหยังผมต้องเฮ็ดบ่วงขนาดนี้นะครับ เพราะว่ามันใส่นะครับ ได้ทั้งตีและดักทางเนาะครับเนาะ การเข้าของไก่นะครับ ถ้าแม่นเฮาใส่บ่วงวงขนาดนี้นะครับ ของไก่ต่อเฮานะครับ ไก่ต่อตัวผู้นะครับเนาะ ถ้าแม่นมันเรียกไก่แม่เข้ามานะครับ โอกาสได้ไก่แม่สูงนะครับ บ่คือบ่วงสายตีล้วนวง 7 นิ้ว 8 นิ้วของเพิ่นนะครับ ไก่แม่เข้า คือไก่แม่สามารถเดินลอดวงบ่วงได้เลยนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ โอกาสติดเกือบ 100% ครับ ของไก่แม่นะครับเนาะ กะมีคลิปมีหยังให้เบิ่งครับ เดี๋ยวผมสิเอาคลิปเปรียบเทียบให้เบิ่งเนาะครับเนาะ สำหรับทีมงานผมที่เพิ่นไปต่อมาเนาะครับ ทั้งคลิปไก่แม่ไก่เถิกเดี๋ยวผมสิขึ้นให้นะครับ ว่าการเข้านะครับ การเข้าของมันนะครับ การตีนะครับ มันติดเร็วนะครับ ถ้าแม่นเฮาวางครืนเป็นนะครับ ครืนห้ามวางจังซี่นะครับ ห้ามวางแนวตรง ให้เฉียงนิดนึงครับ เฉียงประมาณนี้นิดนึงนะครับเนาะ วางสลับฟันปลาก็ได้นะครับ กะสิให้โอกาสการตีติดเร็วเพิ่มขึ้นอีกนะครับ เป็นเกือบ 100% เลยนะครับเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งรายละเอียดคร่าวๆ ครับ นะครับ พันหลักประมาณนี้เลยเนาะครับเนาะ ต่อปลายเอ็นด้วยสาย PE นะครับ ต่อปลายเอ็นด้วยสาย PE นะครับ ห่วงทองเหลือง ห่วงทองเหลืองนะครับ ห่วงทองเหลืองนะครับเนาะ หลักสแตนเลสนะครับ ที่เห็นเหลืองๆ นี่คือผมเคลือบน้ำยาเนาะพี่น้องนะครับ บ่ต้องตกใจนะครับ สายเมนเป็นมูลี่ 1.2 มิลนะครับ ดีครับ แข็งแรงทนทานเพิ่มขึ้นนะครับเนาะ วงประมาณนี้ครับ วงประมาณนี้นะครับ สนใจสอบถามได้ครับ เพราะว่าครืนทางค่ายเฮาเกรดคุณภาพแน่นอนครับ บ่มีว่าเฮ็ดขายเล่นๆ เนาะครับเนาะ การต่อปลายพี่ๆ น้าๆ หลายคนอาจสิเคยซื้อไป สิฮู้ว่าผมต่อละเอียดส่ำใดเนาะครับ มีเวลาเดี๋ยวผมสิเฮ็ดคลิปวิธีการวาง ครืนให้นะครับสำหรับอ้อมไก่ต่อว่าวางประมาณใดเนาะครับกะคลิปนี้นะครับ ผมก็มารีวิวนะครับคร่าวๆนะครับ ถึงว่ารายละเอียดงานครืนนะครับ แบบใดเนาะครับเนาะสายตีล้วนนะครับ ผมก็ว่าสิสั่งเอ็นเบอร์150มาเฮ็ดให้อยู่ครับ แต่ว่าผมบ่ได้เฮ็ดแบบปลายเอ็นแล้วต่อคล้ายๆบ่วงแขนแบบนั้นบ่เอาครับ คนที่เคยต่อไก่เพิ่นสิฮู้ดีว่าไก่ป่ามันแห้งส่ำใดเนาะครับ ผมสิต่อแบบพับปลายเอ็นนะครับ แต่ว่าผมจะมีเทคนิคต่อจังใดให้ปมมันหน่อยที่สุดเนาะครับแล้วการหลุดของห่วงห่วงผมจะใส่เบอร์สำคัญครับตัวนี้เลยครับ ขนาดวงนะครับบ่ได้ใส่ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆตามระดับนะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามนะครับเนาะแต่ราคาก็สิแพงแน่นิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นสายตีล้วนเนาะครับเนาะสายตีล้วนอาจจะเป็นส่วนมากผมสิเป็นผีเสื้อเนาะครับเฮ็ดแล้วเฮ็ดหยังเดี๋ยวผมสิมารีวิวให้อาจสิเฮ็ดปีนี้อาจจะเฮ็ดบ่หลายชุดครับสำหรับสายตีล้วนครับอาจจะเฮ็ด10ชุด20ชุดประมาณนี้นะครับ นะครับกะคลิปนี้นะครับทางครืนศรีสะเกษบ่มีหยังหลายครับก็มารีวิวครืนไก่ประมาณนี้ให้พี่ๆน้าๆนะครับถ้าคนมักคนชอบก็ค่อยทักเข้ามาทางไลน์ครับมาถามรายละเอียดผมก็สิมีรูปรายละเอียดเพิ่มเติมให้นะครับ ถ้าโทรมาบางเทื่อผมบ่ค่อยว่างรับเนาะครับเนาะก็ฝากหมู่นี้นำครับกะทางค่ายก็ลาไปส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ